สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวต้อม ชาแนลครับ สำหรับคลิปนี้ ผมบ่าวต้อม ชาแนล จะพาเพื่อนๆทุกคน มารับชมวิธีการเคียวปาล์มแบบผ่าหลังครับ เคียวยังไง การผ่าหลังเป็นยังไง มารับชมกันเลยครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มา ก่อนอื่นก็ต้องเช็คเคียวดูก่อนนะครับ ว่าคมไหม สำหรับเคียวนี้ คมดีครับ ไม่ต้องลับครับ ถ้าไม่คมก็ลับก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เคียวคมอยู่แล้วครับ มาไปดูกันเลย สำหรับต้นนี้ก็มีลายสุกพอดีครับ มา ก่อนอื่น เอาใบเฟิร์นออกก่อน ใบเฟิร์นออกก่อนนะครับ วิธีการผ่าหลังก็ง่ายๆนะครับ วิธีการเคียวปาล์มผ่าหลังก่อนอื่น เปิดหน้าออกก่อนนะครับ เรียบร้อยการเปิดหน้า สำหรับปกติแล้วเราจะเข้าคอด้านนี้นะครับ หงายเคียวแล้วก็เข้าคอ แต่ว่าคลิปนี้ ผมบ่าวต้อมจะไม่เข้าคอเลยนะครับ จะมาสอนวิธีการผ่าหลังครับ เราจะไม่เข้าคอด้านนี้ เราจะอ้อมมาด้านหลังครับ นี่ หลังก้านนี่คือการผ่าหลังนะครับ คอปาล์มจะอยู่ในก้านนี้ เราจะสอดเคียวเข้าครับ นี่วิธีการผ่าหลัง เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการผ่าหลัง ปกติแล้วเราจะไม่ใช้แล้วก็ไม่ทำนะครับ ผ่าหลังนี่ ถ้าว่าเอาไม่ได้จริงๆนะครับ ถึงใช้วิธีการนี้ สำหรับปาล์มที่คอสั้นแล้วก็หนีบเอาไม่ได้นะครับ สอดคอไม่ได้ เราก็ต้องจำเป็นต้องผ่าหลังนะครับ ปกติแล้วห้ามผ่าหลังเป็นเด็ดขาดนะครับ เพื่อนๆ มาดูต้นที่สองครับ สายนี้สุกครับ ก่อนอื่น เราต้องเอาต้นเฟิร์นออกก่อนนะครับ ต้นเฟิร์นเยอะมากครับเพื่อนๆ สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อนๆ ฝนตกชุกตลอดทั้งปี ต้นเฟิร์นก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เต็ม มา ก่อนอื่น เปิดหน้าครับ เปิดหน้าออกแบบนี้ ว่าเราก็อ้อมมาด้านหลังนะครับ อ้อมมาด้านหลัง สอดคอด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึง เรียบร้อยครับ การเคียวผ่าหลัง ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ก็นำไปใช้ได้ กับปาล์มที่ว่าสอดคอไม่เข้านะครับ ปาล์มที่คอสั้น ปาล์มหนีบ เคียวยากๆ ครับ เราต้องใช้วิธีการผ่าหลังนะครับเพื่อนๆ ไป ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บ่าวต้อมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ